หนวดหมึกยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะเห็นตาข้าเจ้ากินจักหนวดหมึกอหย่างหรอกอยากกิน <laughs> ก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิงมาเด้อโอ้น้ำลายแตก มากับเพื่อนสาวคือเก่าเหมือนเดิม เฮ็ดคลิปแล้วแล้วก็สิไปเปิดร้านขายตำบักหุ่ง นี่จักหนวดหมึกอหย่างอันบักใหญ่แหม หืม มันคือกรอบๆแตกในปากมันคือ
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
แต่ว่ารสชาติบ่เข้ม จืดๆ อืม อ๋อแต่ว่าแซ่บเด้อ
ให้แซ่บ
แม่นบ่
อืม
เอาพอเข้ากันกับน้ำปลาร้าแล้วคือเป็นสีแซ่บๆยำง่ายพร้อมเด้อบ่เหนียว
อืม
ร้านตำแล้วเจเธอก็เปิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอา เรารวมเจเถิกมากินให้เบิ่ง แต่ตอนนี้อาจจะยังบ่พร้อมปานใด สั่งให้เคาน์เตอร์อยู่ อืม เขาเอิ้นหนวดหมึกอิหยัง หนวดหมึกทาโกะบ่
หมูทาโกะ
แต่มาในรูปแบบฟิต บ่แพงเลย นั่นอยากกินอันนั้นไหม
อิหยังล่ะ
ปลาคีโกหวาน
อยากบ่
<laughs> แม่ส่งมาให้แต่น้องบัวลำพูพุ่นนี่เนี่ย ปลาแห้งไหมปลาคีโกไหม แบบหวาน แซ่บๆ ลืมหยังหูบ่ หมากมะละ มะละขี้นก บ่ได้กินโดนแล้ว อืม ข้าวน้ำเส้น เอาแบบนี้มื้อนี้ กรึบๆดีดี คือกินอิหยังก็บ่รู้ มันจะเป็นฟีลกรอบนอกนุ่มในไหม อืม ครับ ใกล้สิฮอดลอยกระทงแล้ว เพิ่นจะมีคู่ลอยกระทงปะ
บ่ไปผู้เดียวซุปีอะ
ไปผู้เดียวหรือว่าแม่นหยังเลย ไปเอาเงินในกระทง
ไปหาเงิน
อืม ที่ไปผู้เดียวก็ย้อนว่า คันไปหลายคนมันสิได้หารหลายคน เอาผู้เดียวแบบจุกๆ อืม ร้อยแสบเยอะ ซื้ออยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แม่โอไหม บางทีโกห่าง อืม ช่วงนี้ไอ้ก็สิไปสิงสถิตอยู่ร้านเพื่อนสาวเนี่ย แต่ให้กำลังใจนาง เปิดร้านแรกๆอาจจะยังบ่มีคนรู้จักปานใด ขันคนมันเป็นงานเนาะพี่น้องถ้าเว้าจังสิมันก็สิฝากร้านด้วยนะคะ แวะมาชิมได้นะคะนางเสยแมว บ้านไอเอิญบ่ฮู้จักความได้แบบนี้
เขาอยู่การเชิญแล้วนะคะ ร้านเหล่าเจ๊เถิดตรงข้ามเทศบาล ตรงข้ามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกาญจนบุรีค่ะ
หัวก่อน คนเอียงมาบ่ฮู้จักความคักแท้พี่น้อง เปิดร้านก็ได้ไปนั่งบอกคือยังคือยัง มาก็อยากเฮ็ด ทำอาหารให้คนกินมันต้องทำดีๆเนาะ
ทำดีอร่อย
เฮ็ดคือจังเฮากินเอง เฮา เฮาก็อยากกินของแซ่บแม่นบ่ล่ะ คนมาซื้อเขาก็อยากกินของแซ่บคือกัน แต่นั่งก็เฮ็ดร้านแบ๊วๆล่ะ บ่ได้ร้านใหญ่แรงมีจักโต๊ะหึ
แปด
อืมแปดโต๊ะ พอได้มีหม่องกระเทยสุมหัวบ่แม่นหยังดอก กินดีเดียว กินฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียว ตำแจ่วบองเลย แต่ว่าตำแล้วร้านเจเถิกนะ บ่ได้ใส่สตอเด้อพี่น้อง สตอแพงแห้ง ใส่บ่ได้หรอก แห้งแบบแกะเม็ดแห้งแพง เพราะนั่งขายถูกไง
ขายถูก สองห้าสิบ
ร้อยยี่สิบบาทแปดสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท แล้วร่วมจ่ายบางอย่างสองร้อยห้าสิบ ต้องมากินละ คือทอยอีหยังบ่
คล้ายๆแมงกะพรุน
คล้ายๆบ่
อืม หนึบหนับ
แต่หากว่าแม่งกับพวกยังไม่รสไม่สาดกันอยู่เนี่ย
มันจืดเนาะ
อืม
จะโดนน้ำส้มตำเรามันก็ได้อยู่
ดอกผักขั้นจ่อง ถึงกับสัวข้าวปุ้น เข้ากันเป็นตาหน้า แก้แสบท้อง <coughs> กินเผ็ดเผ็ด แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่เผ็ดก็บ่แล้ว อืม ตำยำแล้วก็นัวยำนั่น ปลาร้านัว แล้วก็ใส่ผงชูรสหลายๆ ขนมเส้นแบบนี้ก็กินดีเด้
กินดีใช่ไหม
เส้นอ่อนๆ สดน้ำจากบาทก่อน ใส่บักเขือเทศมาหลายๆคือก่อน อืม หมึกอันนี้อยู่น้ำหมูกระทะดีเด้อบุ
แม่นน้ำหมูกระทะแบบนี้
ส่วนมากเห็นน้ำหมูกระทะ นัวดีดี ขนมจีนน้ำปลาร้า จุ่มใส่กันเป็นอย่างที่เข้ากันดีเด้อ อืม มะเขือเทศอันนี้ก็แซ่บ ผักอันนี้ให้ลูกสาวเก็บมาให้แต่หงหน้า
น้ำ
อืม เบิร์ดแองสั่ง
จัด
อืมมันสตอไม่ดีของนั่น เสียดายซื้อมาแพง อืม ยังตาสากฟอสซิลละ อีกคำหนึ่งก่อน อืม แซ่บ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย